สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับช่องแห่งการเรียนรู้ แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดย ครูอุดรสอนOnline ครับ วิธีการออกแบบแบนเนอร์ใน Google Form นะครับ เวลาเราทำแบบทดสอบหรือแบบประเมินแบบสอบถามครับ ให้ให้นักเรียนนะครับ หรือผู้ที่เข้ารับการอบรมอย่างนี้นะครับ ตอบแบบสอบถามให้เรา หรือนักเรียนทำข้อสอบให้เรานะครับ ถ้าเราทำจาก Google Form นะครับ แล้วไม่มีการออกแบบแบนเนอร์นะครับ หรือธีมนะครับ มันก็จะไม่สวยงามไม่เกิดความน่าสนใจนะครับ ถ้าเราทำแบนเนอร์แบบนี้นะครับแบนเนอร์แบบนี้ ไว้ที่หัว Google Form นะครับ มันก็จะเกิดความน่าสนใจ อย่างเช่นเดิมนะครับ ใน Google Form จะไม่มีถ้าแบบไม่มีแบนเนอร์นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราทำ Google Form ออกมานะครับ เราก็มาก็ขึ้นมาที่ฟอร์มเลย ชื่อฟอร์มมาเลยนะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะไม่สวยงาม ไม่น่าสนใจนะครับ หรือถ้าเราไปเลือกเอาฟอร์มในธีม ธีมที่ตรงนี้นะครับ ที่ Google Form เขากำหนดไว้ให้นะครับ มันก็มีเช่นกันนะครับ แต่ก็เป็นฟอร์มที่เขากำหนดมานะครับ เราไม่ได้ออกแบบเอง ความสวยงามความอะไรมันก็อาจจะยังไม่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับในธีมใน Google Form เลยนะครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปดินสอแล้วก็เบลอภาพด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราทำฟอร์มนะครับ มันก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราออกแบบแบนเนอร์นะครับ ออกแบบเองอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มีแบบมีภาพนะครับ มีข้อความ มันก็จะเกิดความน่าสนใจนะครับ อาจจะยังไม่เห็นตัวอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิด ตัวอย่างนะครับ ให้ดูนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ ฟอร์มนะครับ ถ้าเราเอาจาก ปรับแต่งธีมเนี่ยครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ มาเลือก รูปภาพนะครับ เขาก็จะมีให้นะครับธีมมีให้นะครับ มีแบบนี้ครับ เราก็เลือกใช้ได้ ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรามีการออกแบบครับ การออกแบบ มันก็จะเกิดความน่าสนใจขึ้น นะครับ อย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็มีแบบ นะครับ แบบนี้ก็จะเกิดความน่าสนใจมากขึ้น มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันนี้ผมมีวิธีการกำหนดค่า ให้นะครับตั้งค่า เวลาเราทำโดยทำจาก PowerPoint นะครับทำจาก PowerPoint ของเรานั่นเองนะครับ วิธีการทำอย่างไรครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ เปิด PowerPoint ขึ้นมาครับ นะครับ สมมติว่า เราเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเราก็มา ออกแบบครับ มาที่ ออกแบบนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ ขนาดสไลด์ครับตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ ขนาดสไลด์ แบบกำหนดเอง ครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาครับ เรามาปรับตรงนี้นะครับ เป็น สิบจุดสาม นะครับ ของผมนี่จะเขียนว่าในนะครับ แล้วก็ความสูงครับ สองจุดหก ครับ สิบจุดสาม กับ สองจุดหก นะครับ เป็นแนวนอน แล้วก็ ตกลงครับ จากนั้นก็ ให้พอดีครับ คลิกตัวนี้ก็ได้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้พอดี ครับ เราก็จะได้ขนาด นะครับ ขนาดสไลด์ของเราใน Google ใน PowerPoint นะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นครับ เราก็ไปหาภาพพื้นหลังสวยๆมาลงครับ โดย เราอาจจะไปที่ freepik ดอท คอม ก็ได้ ครับ หาภาพสวยๆ อย่างเช่น เราจะหาภาพ ภาพอะไรดีครับ Landscape Background Landscape Background นี่ครับ ภาพสวยๆเลยครับ อ่า อยากได้ภาพไหนครับ เราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ อ่า อย่างเช่น เอาสมมติผมเอาภาพนี้ละกัน คลิกครับ คลิกขวา คัดลอก กลับมาที่ PowerPoint คลิกขวา วาง ครับ เราก็จะได้ ภาพ จากนั้นเราก็ ลากไปให้เต็มสไลด์ครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความครับ โดยแทรก กล่องข้อความ แล้วเราก็ พิมพ์ รายงาน ที่หนึ่ง นะครับ เราก็ปรับ สี หนังสือ เปลี่ยน นี่ครับ เปลี่ยนฟอนต์ เพิ่มขนาดตัวหนังสือนะครับ สีให้แตกต่าง ไปลองเปลี่ยนเป็นสีใหม่ดูบ้าง อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็ เรื่องที่เราทำใบงานนี้นะครับ มาตราตัวสะกด เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนสี แบบนี้ครับ นั้นเราก็ อาจจะ มีโลโก้มีอะไรเข้ามา ก็ได้นะครับ ตรงไหนดีเห็นชัด อ่า ตรงนี้ครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับได้ แบนเนอร์นะครับ จากนั้นครับเราก็เซฟครับ เซฟบันทึก เป็น เราจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เก็บไว้ที่เดสก์ท็อป เราก็เปลี่ยนนามสกุลตั้งนามสกุลเป็น พี เอ็น จี ก็ได้ครับ พี เอ็น จี แล้วเราก็ ตั้งชื่อ ใบงานที่หนึ่ง อัตราตัวสะกด แล้วก็ บันทึกครับ สไลด์นี้เท่านั้น โอเค ผมก็จะนำ แบนเนอร์นี้นะครับ มา ลงที่ ใบงาน ที่หนึ่งนะครับ มาตราตัวสะกดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปใน Google Form ของเรานะครับ วิธีการ เอามาลงครับ เราก็มาที่ ปรับแต่งธีมตรงนี้ครับปรับปรับแต่งธีมครับคลิก มาเลือกรูปภาพ จากนั้นมาที่อัปโหลดครับตรงนี้ครับอัปโหลด จากนั้นมาที่เรียกดู เมื่อสักครู่เราเอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ดูซิว่า อยู่ตรงไหน นี่ครับใบงานที่หนึ่งมาตราตัวสะกด พี เอ็น จี ครับ คลิกครับ Open รอสักครู่นะครับ เข้ามาแล้วครับใบงานที่หนึ่งมาตราตัวสะกด ที่เราทำไปเมื่อสักครู่ครับเสร็จสิ้น นี่ครับมาแล้วครับ แบนเนอร์ที่เราทำครับใบงานที่หนึ่งมาตราตัวสะกดก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ เราไปดูตัวอย่างนะครับแสดงตัวอย่าง นี่ครับเวลา นักเรียน นักเรียนเราทำนะครับ ใบงาน ตัวนี้เป็นใบงานนะครับ ก็จะเจอ แบนเนอร์นะครับแบนเนอร์หรือธีม แบบนี้ครับสวยๆนะครับ ก็จะเกิดความ น่าสนใจนะครับเวลา นักเรียนทำ หรือตอบแบบสอบถามตอบใบงาน ที่เราทำลงใน Google Form นะครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ครับ ครูอุดรสอน Online นะครับ ก็มีวิธีการทำแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์ลงใน Google Form ให้เกิดความน่าสนใจนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ครูอุดรด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ